5 ข้อดีของการทำธุรกิจแบบ OEM ก็คือการที่ให้โรงงานนั้นผลิตสินค้าให้กับเรา โดยจะใช้สูตรของทางโรงงานเอง หรือว่าจะใช้สูตรของเราเองก็ได้ และนอกจากนี้ยังสามารถจำหน่ายสินค้าภายใต้แบรนด์ของโรงงาน หรือจะเปลี่ยนมาใช้ชื่อแบรนด์ของตัวเราเองก็ได้เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือ 5 ข้อดีของการทำธุรกิจแบบ OEM ข้อ 1 ไม่ต้องแบกรับความเสี่ยงเรื่องการลงทุนในส่วนของการผลิต ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน เครื่องจักร หรือว่าคนงาน เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องมีโรงงานเป็นของตัวเอง จึงสามารถทำให้เราเริ่มต้นธุรกิจด้วยต้นทุนที่ต่ำได้ครับ 2. โฟกัสที่การตลาดและ branding ได้อย่างเต็มที่ เพราะเรื่องของการผลิตเราจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของทางโรงงานทั้งหมด ไม่ต้องไปคอยควบคุมการผลิตด้วยตัวเอง ข้อ 3 คล่องตัวในการเปลี่ยนแปลงสินค้าใหม่ๆ และสามารถทดลองตลาดในต้นทุนที่ต่ำได้ 4. สามารถพัฒนาสินค้าจากสูตรเดิมร่วมกับทางโรงงานได้ และ 5. ประหยัดเวลา เพราะการที่ไปทำธุรกิจแบบ OEM โรงงานจะมีมาตรฐานต่างๆ อย่างเช่น GMP และมีระบบการผลิตที่ครบวงจรอยู่แล้ว และสำหรับคนที่ฟังมาถึงตรงนี้รู้สึกสนใจอยากจะร่วมทำธุรกิจแบบ OEM ตอนนี้ทางบริษัทของเราเองก็เปิดรับบริการ OEM อยู่เช่นเดียวกันครับ โดยสินค้าหลักๆของทางบริษัทเนี่ยจะเป็นน้ำผึ้งและขนม ซึ่งถ้าใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาเพื่อพูดคุยรายละเอียดกันก่อนได้ครับ